สามวิธีเช็คว่าแบรนด์คุณกำลังหลงทางหรือไม่ วันนี้ผมมีคำแนะนำอยู่ สาม ข้อครับ เพื่อให้คุณเช็คว่าแบรนด์ของคุณกำลังหลงทางหรือมาถูกทางแล้ว เราไปฟังด้วยกัน ข้อ หนึ่ง รู้จักลูกค้าของคุณดีพอหรือยัง เป็นคำถามง่ายๆ แต่หลายๆคนตอบไม่ได้นะครับ ข้อ สอง โฟกัสลูกค้าปัจจุบันมากพอหรือยังนะครับ ข้อ สาม ไม่หลงว่าแบรนด์ของเราดีเลิศ เพราะคุณกำลังพูดในฐานะที่เป็นเจ้าของแบรนด์ ถ้าคุณอยากรู้ว่าแบรนด์คุณดีจริงไหม ผมแนะนำให้คุณลองทำตัวเป็นคนธรรมดา แล้วไปคุยกับลูกค้าของคุณสักสิบคนดู แล้วคุณจะพบปัญหาที่ซ่อนอยู่ข้างในนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ กดหัวใจ กดแชร์ และคอมเมนต์เข้ามานะครับ